ใครมีที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหรือว่าหนึ่งงานอย่าปล่อยไว้เฉยๆนะครับอย่าเอาไปปลูกกล้วยนะมันเสียของคุณด้วยหรือไม่คุณรู้หรือไม่ว่าที่ดินหนึ่งงานหรือหนึ่งร้อยตารางวานั้นนะครับสามารถสร้างเงินได้ปีละ สามแสนแปดหมื่น บาทนี่คือเคสของลูกศิษย์พี่แบงค์เองที่มาปรึกษาพี่แบงค์นะครับโดยมีที่ประมาณหนึ่งงานนั้นปรึกษาว่าทำอะไรดีพี่แบงค์เลยให้ไอเดียนะครับว่าต้องการมีรายได้แบบไหนล่ะใช้แรงทำงานหรือว่าใช้เงินทำงานล่ะเขาบอกว่าใช้เงินทำงานนั่นก็คือให้อสังหาจ่ายผลตอบแทนให้เราพี่แบงค์ก็เลยแนะนำครับให้ทำบ้านเช่าลงทุนทำบ้านเช่าโดยเป็นบ้านเดี่ยวเป็นหลัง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 นะครับรู้ไหมครับว่าที่หนึ่งงานนั้นน่ะสามารถวางได้ถึงแปดหลังด้วยกันนะครับแล้วก็ติดแอร์เรียบร้อยมีห้องน้ำในตัวเลยลูกศิษย์พี่แบงค์รายนี้ให้เช่าเดือนละ สี่พัน บาทครับก็ตก เดือนไปมีแปดหลังใช่ไหมแปดสี่ก็ สามหมื่นสองพัน ต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็ทำเงินได้ สามแสน กว่าบาทเลยทีเดียวจากพื้นที่แค่หนึ่งงานใครสนใจอยากมีบ้านเช่า มีที่เปล่าๆไม่รู้จะเริ่มยังไงติดต่อมาทักมาพี่แบงค์มีไอเดียมีวิธีการมีคลิปวิดีโอสอนมีหลักสูตรเรียนฟรีครับในการสร้างบ้านเช่าจากที่ดินว่างข้างบ้านนะครับใครสนใจกดติดตามแล้วก็ทักพี่แบงค์มาได้เลยครับ